ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ คุณทำไก่อบได้อร่อยมาก จิรชาติรวบช้อนส้อมหยิบกระดาษทิชชู่เช็ดปากก่อนเปรยกับแม่ครัวที่เขาเห็นยืนลับๆล่อๆอยู่หลังประตูห้องกินข้าว รอจนเขารวบช้อนส้อม หล่อนจึงค่อยเข้ามาจดจ้อง คล้ายมีเรื่องจะพูดกับเขา ค่ะขอบคุณดิฉันก็ทำสุดฝีมืออยู่แล้ว ฝีมือแบบนี้ไม่ทราบว่าทำกินบ่อยหรือต้องทำให้ใครกินบ่อยๆละมั้ง หล่อนชะงักนิดๆจิรชาติเหลือบมองหล่อนแวบ ก่อนถามตรงๆจะออกไปไหนหรือถึงใส่ชุดที่คุณใส่มาวันแรก ก็อยากขออนุญาตออกไปหาซื้อเสื้อผ้าสักชิ้นสองชิ้นค่ะ จะเบิกเงินล่วงหน้าหรือ ไม่รู้เขาจะตาฝาดหรือเปล่าที่เห็นคล้ายหล่อนจะมีสีหน้าราวกับถือตัวแวบ คงไม่รบกวนหรอกค่ะ ดิฉันเพิ่งมาอยู่ไม่กี่วันยังทำงานให้คุณไม่คุ้มเลย ทำไมจะไม่คุ้ม คุณทำให้ผมกลับมากินข้าวบ้านตั้งหลายวันแล้ว จนป้าแล่มชักสงสัยว่าผมอาจจะติดใจเสน่ห์ปลายจวักของคุณเข้าแล้วละมั้ง รอยถือตัวปรากฏอีกแวบบนใบหน้านวล ซึ่งจิรชาติต้องยอมรับกับตัวเองว่าที่เขายังใช้คำว่าคุณกับหลอนก็เพราะผิวพรรณอย่างลูกผู้ดิบผู้ดีนี่แหละ จะออกไปซื้อถึงไหนหรอ คงไม่ไกลหรอกค่ะดิฉันจะรีบกลับมาทำอาหารค่ำมื้อเที่ยงดิฉันบอกป้าแลมแล้วป้าแลมบอกว่าไม่ต้องเตรียมเพราะคุณคงไม่อยู่ หรือถ้าอยู่ป้าแลมจะลงมือทำเองค่ะ เชิญ เขาพยักหน้าอนุญาตพอหล่อนทำท่าถอยเขาก็เปลยไปลอยๆผมจะรอกินอาหารค่ำนะ วันนี้อยากกินแกงป่าหรือแกงขี้เหล็กก็ได้ สมัยคุณแม่ผมอยู่ท่านชอบสั่งทำค่ะ ดิฉันจะรีบกลับมา เขานั่งจิบกาแฟในท่าละเลียดสบายอารมณ์ หากพอหล่อนลับออกไป เขาก็ลุกพรวดพราดไปชะแง้มมองตรงหน้าต่าง ก่อนหยุดมองเมินชมนกชมไม้เมื่อมีเสียงถามสงสัย คุณชาติดูอะไรคะ ก็ เออต้นพลูด่างใต้หน้าต่างสวยดีนะ เอาล่ะ ช่วยไปหยิบถุงเท้าให้ผมคู่สิฮะผมจะออกไปข้างนอก อ้าวป้านึกว่าคุณชาติจะเป็นเด็กดีอยู่บ้านวันอาทิตย์แล้วนะคะเนี่ย หลงให้คนแก่ดีใจ เพราะคุณชาติเด็กดีกลับเร็วมาหลายวันแล้ว ปากว่ายินดีแต่จิรชาติเห็นชัดเชียวว่าแววตาแกยิบยิบ ด้วยความสงสัยพฤติกรรมแปลกใหม่ของเขา ผมจะไปสตาร์ทรถคอยนะฮะ ช่วยเร็วหน่อย เอาถุงเท้าใส่กับรองเท้าผ้าใบนะฮะ เขาเร่งป้าแรม ขณะตวัดหางตาไปทางประตูรั้วบ้าน เห็นร่างในเสื้อผ้าชุดเดิมกับที่มาวันแรก เดินฝ่าแดดเกือบพ้นประตูบ้านไปแล้ว เขาเดินแกมวิ่งด้วยรองเท้าใส่อยู่กับบ้าน พรวดไปขึ้นรถ แล้วก็ออกรถทันที เห็นเหมือนกันว่าแม่บ้านเก่าแก่กำลังโบกไม้โบกมือเตือน ว่าเขายังไม่ได้ใส่ถุงเท้า หากจิรชาติไม่สนใจ เพราะเห็นแวบๆว่ามีรถแท็กซี่มาจอดเทียบประตูหน้าบ้านเขา ซึ่งพอเขาแล่นรถพ้นประตู แท็กซี่คันนั้นก็แล่นไปตามถนนในซอยแล้วพอดี ลูกนี นางขัตติยานี พับผ่า เขาไม่อยากเชื่อว่าหล่อนจะชื่อนั้นจริง ยิ่งตอนนี้เขาคิดว่าเขาเกือบแน่ใจว่าหล่อนอาจไม่ใช่นางขัตติยานี อายุยี่สิบสี่ด้วยซ้ำ ดูใกล้ๆเห็นชัดๆ เขาว่าหล่อนไม่น่าเกินยี่สิบ แล้วก็ไม่น่าจะเคยแต่งงานอีกด้วย รถแท็กซี่วิ่งเร็ว จิรชาติพยายามรักษาระดับติดตาม มิให้นายโชเฟอร์แท็กซี่ทันรู้ตัว แต่นายโชเฟอร์คงไม่สนใจอะไรหรอก เพราะมุ่งขับซอกซอนไปให้ถึงที่หมายให้เร็วที่สุด จากสภาพการจราจรที่ไม่เคยโล่งเลยของกรุงเทพ เขาขับตามมาห่างๆร่วมครึ่งชั่วโมง พอแท็กซี่เลี้ยวเข้าซอยลัดหนึ่ง จิรชาติก็คิดว่าพอเดาทิศทางถูก บ้านหล่อนอยู่แถวโมเตน ที่เขาพุ่งรถออกมาเฉี่ยวหล่อนแน่นอน แล้วก็จริง เพราะเดี๋ยวเดียวเขาก็โผล่มาถนนสายนั้นจริงๆ เพียงแต่แท็กซี่กำลังเลี้ยวเข้าซอยเล็ก อีกซอยหนึ่ง จิรชาติเลี้ยวตามก่อนกระพริบตาปลิบๆ เมื่อเห็นซอยที่เป็นถนนซีเมนต์โล่ง ขนาบด้วยต้นกระถินทั้งสองฟาก ไม่มีบ้านเรือนเลย นอกจากตึกหลังใหญ่ที่ปลูกเด่นอยู่สุดซอย นี่มันที่ดินส่วนตัวนี่หว่า เขารีบหักรถกลับ พอมองทางกระจกมองหลัง ก็เห็นหล่อนลงจากแท็กซี่ ไปยืนกดออดหน้าประตูเหล็กทึบของบ้านหลังมหึมานั่น เขาชะลอรถเทียบฟุตบาท ใกล้คิวมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ไขกระจกลง ยื่นหน้าไปถามสิงมอเตอร์ไซค์หลายคนตรงนั้น หนุ่ม ขอถามอะไรหน่อย บ้านใหญ่ๆในซอยนั่นเป็นบ้านใคร ผมกำลังตามหาคนรู้จัก อ๋อ บ้านเจ้าฮะพี่ เจ้าอะไรก็ไม่รู้ เห็นเขาว่าเจ้าคนนี้เจ้าชู้เมียแยะ โอ้โห เป็นเจ้าเชียวหรือวะ จิรชาติกดกระจกปิด แล่นรถไปช้าๆ ขณะสมองกำลังชาต่อสิ่งที่รับฟังมา หล่อนจะเป็นลูกอีตาเจ้านั่น หรืออาจจะเป็นเมียที่นายสิงห์มอเตอร์ไซค์เล่าให้เขาฟังกันแน่ คงต้องจับตัวมาถามตรงๆ เขาไม่อยากถูกข้อหาล่อลวงเด็ก หรือเมียชาวบ้านมาไว้ที่บ้านตัวเอง หล่อนกลับมาแล้ว และกำลังอยู่ในครัวกับป้าแรม จิรชาติเอามือล้วงกระเป๋า เดินพินิจพิจารณาต้นชบาหลากสี ที่ปลูกกระจายแถวสระบัว บริเวณสวนหย่อมข้างตึก เขาเหลือบตามองเรือนแถวหลังตึก ก่อนตวัดตามองรอบบริเวณอย่างรวดเร็ว ห้องหล่อนอยู่ตรงโน้น เขาผละตัวรวดเร็ว เมื่อตัดสินใจแวบเดียว เป็นไงเป็นกัน นี่บ้านของเขา เขาอยากรู้หัวนอนปลายเท้าของคนมาอยู่บ้านเขา มันจะเป็นอะไรไป เขาเร้นตัวขึ้นบ้านพักคนรับใช้ แล้วก็ใจเต้นเมื่อลองผลักประตูห้อง ที่เคยรู้มาว่าเป็นห้องแม่ครัวคนเก่า พอแวบเข้าไป เขาก็รีบดึงประตูปิด ก่อนยืนสงบสติอารมณ์เป็นพักใหญ่ เฮ้อ เหมือนตอนเล่นโปลิสจับขโมยสมัยเด็กๆเปียบเลย แล้วเขาก็กวาดตามองห้องเล็ก แคบ พื้นกระดานปูเสื่อน้ำมัน มุมห้องวางเตียงไม้ขนาดเล็ก ปูฟูก คลุมผ้าขนหนูผืนใหญ่ ซึ่งอันนี้จิรชาติคิดว่าเขาคงเดาไม่ผิด ไม่ใช่วิสัยของผู้หญิงพื้นๆแน่ เตียงนี้คงไม่มีผ้าคลุมให้ แต่ความเคยชินทำให้หล่อนต้องหาผ้าขนหนูมาคลุมกันฝุ่นแก้ขัด ถุงกระดาษใบใหญ่อาบมันปลาบบนถุงพิมพ์ยี่ห้อห้องเสื้อชื่อดัง วางพิงตู้ไม้หยาบๆมุมห้อง จิรชาติสาวเท้าไป ก้มดูโดยไม่กล้าแตะต้อง เพราะรู้สึกจะละเมิดสิทธิ์หล่อนมากเกินไป หล่อนไปเอาเสื้อผ้ามา มิใช่ซื้อใหม่มาแน่ แสดงว่าหล่อนตั้งใจมาอยู่ที่นี่อีกสักพัก โดยไม่ยอมกลับไปหาบุคคลที่เรียกหล่อนว่าลูกนี เขาแวะมาหยุดดูที่โต๊ะเขียนหนังสือตัวเล็กใกล้หน้าต่าง เพียงเห็นกระปุกเครื่องสำอาง จิรชาติก็พยักหน้ากับตัวเอง เครื่องสำอางยี่ห้อแพงทั้งนั้น เขารู้จักดี เพราะสาวๆที่เขาควงใช้แต่ของแพงจนเขาจำได้ เขารีบเล้นกลับออกมา แล้วก็แนบลงไปเดินเตะหญ้าแถวสระบัว ใจเต้นโครมครามเมื่อเห็นร่างระหงในชุดเดียวของหล่อน เดินวับวับผ่านแนวต้นชบามา จิรชาติจิกอุ้งมือตัวเอง ปั้นหน้าเฉยเมย เมื่อหล่อนหยุดมองเขาอย่างระแวง อ้อ คุณยานี ขอโทษ ผมเลยติดปากเรียกคุณแบบนี้ตามป้าแรมไปเลย ทำกับข้าวเสร็จแล้วหรือฮะ ยังค่ะ พอดีลืมอะไรบางอย่างไว้ในห้อง คุณจิรชาติเดินเล่นมาถึงแถวนี้เชียวหรือคะ อ๋อ ฮะ นานมาแล้วทีเดียว ที่ผมไม่ได้เดินดูบ้านเลย วันนี้ไปถึงไหนมาฮะ สวนจตุจักรค่ะ ไปซื้อเสื้อผ้าใช้แล้ว มันถูกดี เสื้อผ้าของพวกคุณหญิงคุณนาย ใส่เบื่อแล้วโละขายถูกๆ คนฟังพยักหน้าต้องหลุบตา เพื่อซ่อนความเคลือบแคลงที่อาจฟ้องหล่อนทางแววตา โอเค เชิญฮะ ผมจะขึ้นไปล้างหน้า ล้างมือรอกินข้าวฝีมือคุณ พูดไปแล้ว จิรชาติรู้สึกแปลงๆตัวเองในใจทันที ขณะผละจากหล่อนมา พูดพิลึกแฮะ ทำอย่างกับหล่อนเป็นแม่บ้านตัวจริง มันแปลกแต่จริง หล่อนกำลังทำให้เขานึกถึงการมีใครสักคนมาดูแลบ้าน ทำกับข้าวอร่อยๆรอท่า อย่างบ้านผู้ชายเพียบพร้อมทั่วไป สงสัยถึงวัยต้องมีเมียแล้วละมั้ง เอาล่ะ แล้วเขาจะลองพิจารณาคุณสาวๆที่ทั้งควงทั้งคั่ว โดยไม่เคยปักใจกับใครคนใดคนหนึ่งเสียที พอย่างเท้าขึ้นตึก คุณแม่บ้านก็สวนออกมาพอดี ในลักษณะกำลังจะไปตามหาเขา เดินเล่นอยู่หรือคะ ซุ้มเสียงแกมีรอยพอใจที่เขาอยู่บ้าน แต่แววตาแกกลับมีรอยคล้ายกังวล แกมลอบสงสัย แม่ยายนีทำกับข้าวเสร็จแล้วค่ะ กำลังให้จิตตั้งโต๊ะให้ จิรชาติพยักหน้าเดินเอื่อยๆ เคียงป้าแล่มผ่านเข้าห้องรับแขก ก่อนหัวใจกระตุกแปลบ เมื่อป้าแร่มเปลย แม่คนนี้เขามีอะไรแปลกๆนะคะ ดูลึกลับยังไงชอบกล แต่ยายจิตยายแดงชอบเขาทั้งสองคน สั่งอะไรแม่สองคนนี้ทำให้กุลีกุจอ คล้ายๆแม่ยานีจะมีอำนาจในตัวเองยังไงอย่างนั้น ดูสิคะ บ้านช่องสะอาดผิดหูผิดตา ก็เพราะแม่ยายนีเขาสั่งให้ทำแหละ